ว่าบุญกฐินเนี่ยเป็นบุญของคนรู้เป็นบุญที่บรมครูทรงอนุญาตเป็นบุญของ
จ้า สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ มาทำบุญกันค่ะมาทอดกฐิน ประจำปี 2567 นะคะที่วัดบ้านเสม็ดค่ะ อยู่ที่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เดินไปด้านในเลยค่ะ พ่อแล้วนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ไปหยิบผ้าไตรตรงนั้นเลยค่ะ
ค่ะ ไปหยิบผ้าไตรตรงนั้นเลยค่ะเราได้ทำบุญมาแล้วนะคะ
บ้านช่วย บ้านจะสวยเพราะมีวัดดัดนิสัย
ค่ะ ปี
พระกับวัดผัดกันช่วยต่างอวยชัย
นี้มาทอดกฐินนะคะ กฐิน
ถ้าขัดกันก็บร่รลัยทั้งสองทาง
ที วัดบ้านเสม็ดนะคะตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะนี่ค่ะ
กราบนมัสการพระครูปัญญาพัฒนธรรม ท่านเจ้าวาดวัดบ้านเสม็ด
มีความสุขใจมากเลย
พระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพ
ปีนี้เราได้ทอดกฐินนะคะ นี่ค่ะ
เรียนท่าน
1 ปีมี1 ครั้งนะคะ
ประธานในพิธี
รับบุญอนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ
คณะกฐินสำริดเด็กดีวี
จ้า
นะครับจากโรงเรียนบ้านกันเตรียง ตำบลบ้านแร่อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ก็เดินทางมาถึงแล้วยังมีญาติมิตรญาติธรรมนะครับพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านอาจจะงงและสงสัยว่าเอ๊ะ ทำไมปีนี้เป็นกฐินสำริด สารปลูกฝังให้เด็กๆนักเรียนนะครับแต่ละแห่งนะครับ ได้มีความรู้ความเข้าใจด้านพระพุทธศาสนารวมทั้งสืบสานประเพณีที่ดีงามนะครับโดยเฉพาะให้หมดสิ้นไปวันนี้พ่อแม่พี่น้องญาติญาติธรรมนำโดยประธานกฐินสำริดเด็กดีมีสตางค์จากโรงเรียนบ้านกันเรียงตำบลบ้านแร่อำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับ
ต้องเริ่มจากนี่แหละครับด้านศาสนา หลักสำคัญก็คือบวรครับทั้งบ้านทั้งวัดทั้งโรงเรียน วัดจะดีมีอาหารชาวบ้านช่วยกัน
<laughs> ทางนู้น ค่ะ อนุโมทนาบุญด้วยกันจ้า
ไปจ้ะตัวเองเหรอ ดูก่อน ดูแต่หุ่นก็รู้เกินไปหอม
เสื้อสีน้ำเงินนะคะ
สีน้ำเงินนั่นน่ะแกถ่ายของแกน่ะกล้องแกสวยจังน่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะกล้องตัวนี้ไว้สำหรับถ่าย
ถ่ายโดยเฉพาะส่งคลิปไหม
ใช่ใช่ใช่
ส่งคลิปได้ไหมส่ง
ค่ะเดี๋ยวตัดให้เดี๋ยวตัดให้ค่ะ
เล่นคลิปเลยไหม
เอากลับไปแล้วมาตัดต่ออีก
ตัดไม่เป็น
ค่ะเขาทำได้อยู่
ให้แกจับให้แค่
จ้ะไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว
อะไร 2 นาทีบอ
จะอยู่กับหนูนี่แหละเดี๋ยวจับให้
ไม่ต้องให้แกเอากล้องพี่บอ
ไม่ค่ะ
แล้วทำไงพี่จะได้ล่ะ
เดี๋ยวพี่มีไลน์ไหม
มีจ้ะ
ค่ะเดี๋ยวแลกไลน์กับหนู
ค่ะค่ะค่ะ
เดี๋ยวหนูส่งให้ มาแล้ว <chuckles> รู้สึก
ไป
<chuckles> กราบนมัสการหลวงพ่อเจ้าค่ะ
หลวงพ่อต้องถ่ายให้แล้ว
<chuckles> หนูขอกำหนดการด้วยค่ะพอดีไม่ทราบท่านก็ส่งกำหนดการไปให้
ไม่ต้องห่วงหรอก ส่งมาเหมือนกันเหมือนกันว่าหลวงพ่อใช้โยมแม่ไปกี่โมงเขาก็ส่งไอ้กำหนดการนั้นมาให้เลย
<chuckles> ค่ะก็เลยคุยกับแฟนว่า
เออ
กำหนดการอย่างนี้นะ
บ้านเนียงอยู่ตรงไหน
อยู่เฉนียงเทนมีค่ะ
อยู่ที่เนียงบ่
จ้ะ
เนาะ
<chuckles> <laughs> ทำบุญทำบุญด้วยกันทำบุญด้วยกันจ้า <chuckles> โอ้ครั้งแรกเลย ใน
กลางก็ขอให้เป็นราชาที่ดินอยู่จังหวัดสุรินทร์ก็ขอให้ร่ำขอให้รวยสุขภาพแข็งแรงอายุวัฒน์สมบัติบูรณ์สิริภูลพลังสารวรรณโชติยศวังสุขสารทุกทิพาราตีการ
มะละกอน่ะอู้ยใหญ่
เด้อพ่อแม่พี่น้องนะครับ
บ่
เป็นเด็กก็ขอให้ชื่นชุ่มเป็นหนุ่มก็ขอให้เข้าท่าเป็นคนแก่ก็ขอให้
แกไปนั่งกุฏิแล้วบอก
ร้อนจน
เมื่อกี้ให้แกนั่งตรงนี้แกไม่นั่งแสดงว่าแกไปนั่ง
สง่า เป็นคนชราก็ขอให้สบายนะครับนี่คือบุญกุศลใหญ่นะครับเราจะเสียทรัพย์เป็นลูกเสียผู้เป็นหัว
แกไปนั่งกุฏิ แกไปเอง
เสียวัวเป็นขาเสียมะระเป็นไหเสียกับเป็นลัง
อ่า
เสียเหล่าเป็นลังเสียกระตังเป็นหมื่นอย่างอื่นเป็นแสนเราไม่เสียดายเพราะวันนี้เรามา ทอดกฐินสามัคคีวัดบ้านเสม็ดของเรานะครับปีหนึ่งทำได้แค่ครั้งเดียวนะครับเพราะบุญ
พระพุทธเจ้าท่านคิดดีนะ ทุกคนได้เดินแห่รอบโบสถ์นี่คือ
กฐินเนี่ยมันเป็นบุญของคนรู้ บุญที่เร็วบุญคนอนุญาต
อย่างน้อยคือในทางวิทยาศาสตร์นะ ได้ออกกำลังกายใช่ไหมคะคือ
ใช่ ถูกต้อง สุดยอดเลย
คิดอะไรคิดแบบวิทยาศาสตร์น่ะ
ใช่
บุญของคนฉลาด
แล้วมันเจอ
บุญของคนฉลาดให้
อ้าว
ถ้าส่วนมากคนสูง
ของ ที่เป็นภาษา
พุทธังสารนังคัจฉามิจบไปแล้วใช่ไหมต่อไปธัมมังนะนี่
อายุ ใช่ ใช่ ใช่ค่ะ จ้ะ
ธัมมังสารนังคัจฉามิรอบที่สอง
จ้ะ
แล้วโลกถึงก่อน บ้านเราเป็นไทยเลยนะ เขาจะมีทางกว่าทางกว่าอะไร
นี่ไงเด็กๆเขาก็มาดูอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกดีอะ
เมื่อวันที่27ก็วัดปทุม
อ๋อ
วัดโคกวด
โอ้ไม่
ที่20วัดปทุมเมฆ แม่ก็ได้แบบนี้ด้วย กินนะ พวกเราก็เลย
นี่มันคุยกันได้นะผมเล่านิดหนึ่งฮะ ไอ้แบงค์ร้อยก็ถามว่าพวกเองจะไปไหนเนาะไอ้แบงค์ร้อย
ใช่เพื่อนกันไหม ใช่สวัสดีไหม
ศิลปินอีสานตกใจมาบังเอิญบ้านไกลขอให้สนุกให้สนาน
ระวังรถไฟเด้อ สังขลัง
ครับ เศรษฐีมีสตางค์
โอ้ย เหงื่อไหลแล้ว เอากระเป๋าออกเด้อ น้องเขาจะถ่ายรูปให้แล้ว เอากระเป๋าออกก่อน เอากระเป๋าออกจากหน้าก่อน เอากระเป๋าออกก่อนเร็ว
เดี๋ยวเขาตัดให้ค่ะ ไม่เป็นไร เดินธรรมดา อย่าไปจ้องกล้องค่ะ ทำบุญด้วยกันจ้า
สังฆังอรหัง แล้วนี่รอบสุดท้ายแล้ว สังฆังอรหัง พุทธังอรหัง ธัมมังอรหัง อันนี้อันสุดท้าย สังฆังอรหัง
สุขะพละ ฐานะใหญ่โต เกณฑ์มหาสมบัติมั่งมี อนาคตเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีกันทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ขอต้อนรับนะครับ คณะสำนึกในปีสถาน
หลายๆ สุขโขปุญญสะชโยการชันของผู้นั้นนะคะให้ฉันใดก็ฉันนั้นครับรอสักครู่นะครับท่านประธาน เด็กหญิงพัชพรนะครับ โภจนาสาธร จากโรงเรียนบ้านกันเทียงตำบลบ้านแร่อำเภอขวาวศรีนรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับโครงการกฐินสำริดเด็กดีมีชะตานะครับเป็นโครงการที่สนับสนุน สร้างเยาวชนให้เป็นคนดีมีศีลธรรมประจำใจสำหรับ ท่านที่ติดภารกิจสามารถมาถวายก่อนก็ได้นะครับ เป็นภาพที่อบอุ่นครับวันนี้ สำริดเด็กดีมีชะตานะครับจากโรงเรียนบ้านกันเตรียง ตำบลบ้านแร่อำเภอขวาวศรีนครินทร์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยขอเชิญครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านพนมมือด้วยนะครับ กฐินสำริดเด็กดีมีชะตานะครับเป็นโครงการที่สนับสนุนส่งเสริมเยาวชนให้เป็นคนดีมีศีลธรรม ประธานอุปถัมภ์ประธานใหญ่คือเด็กหญิงเนี่ย
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานกฐิน พร้อมด้วยบริวารนี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับผ้ากฐินจีวร พร้อมด้วยบริวารนี้ พระไตรด้วยนะครับ
แล้วก็
แล้วคุณพ่อมาใช่ไหม
ตัวแทนอาชีวะ
ตัวแทนอาชีวะมายังครับคุณแม่โอเคครับ
คุณบุญท้องอะไรนั่นแหละคุณพุทธงก็ได้
ครับครับ พอดีหลวงพ่อเขียนว่าตัวแทนจากอาชีวะไม่มีชื่อเนาะก็เลยไม่กล้ามาไม่รู้คนไหน <laughs> นะครับไม่เป็นไรครับเมื่อสักครู่ท่านสสประกรณ์มิ่งเจริญพรนะครับ เติมบุญนะครับกฐินสามัคคีประจำปีวัดบ้านเสม็ดเป็นจำนวนเงิน 5,000 บาทขออนุโมทนาบุญกับท่านสสประกรณ์มิ่งเจริญพรด้วยกันแล้วกันครับ นำสุขมาให้นะครับขอเรียนเชิญชุดต่อ มือนะครับ คุณละ11ท่านเนาะโอ้เป็นภาพที่คุณจงจิตบุโนรัมชุดที่7ลูกหลาน ไอน้ำรีสอร์ท26คุณพัศนีพ่อค้า27คุณแม่กนกวันพิมพ์แย้ม28คุณแม่แสงจันทร์บุญร่วม20ครอบครัวคำวิวัฒน์ครอบครัวจันทเขต KM888 กรุ๊ป43โรงเรียนบ้านเจียงเนียง หมู่7 44ครอบครัววรรณโสภา45ร่วมใจ
มีแต่คำว่าขอขอบพระคุณนะคะแล้วก็ขอพระคุณของพระคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลก
ในระหว่างที่รอบิณฑบาตสำเภานะครับก็ อีกสักครู่หนึ่ง
เอาปัจจัยเข้ามาถวายนะครับ ปัจจัยเข้ามาถวาย ไป ต้นเงินไม่ต้อง เอาแต่ปัจจัยของ
ปัจจัยไทยธรรมเลยนะครับประชาสัมพันธ์อีกหนึ่งรอบครับขอความอนุเคราะห์จากทะเบียนบล7250ครับมันติดบันไดครับ รถ7250สุรินทร์นะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าท่านมีเวลานะครับขอความอนุเคราะห์บล72ของดรเฉลิมขวัญสุขอินทรัตน์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านกันเพียงตำบลบ้านแร่อำเภอขวาวศรีนครินทร์นะครับ ระหว่างที่เราบิณฑบาตสำเภาผมขออนุญาตกราบนิมนต์พระครูปัญญาพัชรธรรมครับได้กล่าวสัมโมทนียคาถา อนุโมทนานะครับพบปะพี่น้องสักเล็กน้อยในเบื้องต้นนะครับ เพื่อได้ บรรยากาศให้เงียบจนเกินไปนะครับขอเรียนเชิญ11ท่านครับ
เวะเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะ สมิจตุ โชติระโสยะถา
สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโย นะสีลิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏั ลัง กาเล ภทันติสัพพัญญาวทัญโยวาจังกโรติวานาเตนะทักขินาโอนาเตปิปุญญา
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ทุกท่านนะครับ เข้ารับวัตถุมงคลจากหลวงพ่อด้วยความรวดเร็วเนื่องจากตอนนี้ได้เวลาเพลแล้วนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับรับวัตถุมงคลจากหลวงพ่อได้เสร็จก็เดินออกไปทางนู้นเลยนะครับจะเดินสวนกันนะครับขอเรียนเชิญนะครับจริงๆไม่ต้องนั่งครับยืนเลยครับยืนแล้วลุกออกเลยครับไม่ต้องนั่งนะครับขอโทษนะครับไม่ต้องนั่งนะครับเดี๋ยวมันจะคุกเข่ายากยืนแล้วออกยืนแล้วออกเลยครับเพื่อความรวดเร็วนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านรับวัตถุมงคลจากหลวงพ่อโดยที่ไม่ต้องขวาเลยครับเพื่อความรวดเร็วขอบคุณครับผม ไม่ต้องนั่งนะครับยืนเลยนะครับ ยืนแล้วออกเลยครับรับแล้วออกเลยเพื่อความรวดเร็วขอบคุณครับ ภาพ โปรยทานนะครับ ก็เตรียมความพร้อมได้เลยนะครับ จะให้ผมพากล่าวนำก่อนหรือเปล่าหรือจะ โปรยทานได้เลยก็สุดแท้แต่ท่านนะครับเพราะเจตนาท่านบริสุทธิ์มาจากบ้านแล้วนะครับ โอ้บรรยากาศข้างนอกคึกคักมากครับ ขอเวลาอีก10 นาทีเนาะคอยโปรยทานได้ไหมครับเดี๋ยวให้คนเอาวัตถุมงคลก่อนเนาะ10 นาที นี้ รบกวนเวลาหลวงพ่ออีกสัก10 นาทีเท่านั้นนะครับ ขออีก10 นาทีในการโปรยทานนะครับ ท่านอย่าเพิ่งโปรยเลยครับข้างในใจจะขาดแล้วครับข้างนอกโปรยแล้ว ถ้าฟังโฆษกพิธีกร ด้วยความรวดเร็วนะครับ ได้แล้วออกเลยนะครับ น่าจะไม่นานเกินรอนะครับไม่เกิน8 นาทีนะครับสักครู่เด้อเจ้าภาพลงโปรยทานอย่างมาท่านเขาน่ะนะ แม่นบ่แม่ แม่นบ่ นอโอ้ย ยังไงแกใส่ชุดงามๆแกก็อย่าไปแย่งกับเด็กน้อยเด้อเดี๋ยวเขาสิตั้มด่าเอาเจ้าด่าเอาเด้อแม่เด้อ แม่มาไปดอกเหรอ สาธุสาธุครับผมพอได้ยิ้มมีรอยยิ้มเนาะงานบุญงานกฐินคุณพ่อคุณแม่ นะครับกระเซ้าเย้าใหญ่กันขอความกรุณาว่าไม่ต้องนั่งนะครับให้ท่านยืนแล้วออกไปนะครับเพราะว่าหลวงพ่อจะถึงเลยเวลาเพลเยอะแล้วครับ ท่านก็จะได้ไปทำโรงทาน แล้วในผู้ใหญ่ บ้านเสม็ดอยู่ไหนเนาะผู้ใหญ่ เผื่อมีอะไรจะกล่าวพบปะกล่าวขอบคุณอะไรอีกมีไหมครับผู้ใหญ่อนุชิตตำบลดีอยู่ไหมฮะ อยู่ข้างนอกถ้าได้ยินเสียงมาช่วยหน่อยนะครับโฆษกพิธีกร ช่วงนี้เสียงแหบแล้ว อย่าเพิ่งโปรยทานนะครับ ขอบคุณทีมงานด้วยที่ประชาสัมพันธ์นะครับ จะให้รอหลวงพ่อจริงๆ เราโปรยได้เลยนะ เจตนาแต่เพื่อบริสุทธิ์แต่อยากให้ เป็น
นะครับ ด้วยองค์ด้วยมือของท่านเองส่วนข้างนอกก็ต้องนะครับใช้ความสามารถ กันอย่างล้นหลามถ้าไม่มีความสามารถท่านก็ไม่ได้สิ่งของนะครับ แต่ว่าข้างในเนี่ยยังไงก็ได้
อากุศล 11.26 ตอนนี้ยังพอมีเวลาอยู่ ด้วยความรวดเร็วครับด้วยความรวดเร็วเลยนะครับ ไม่ต้องนั่งนะครับยืนเลยนะครับ เชิญนะครับ ไม่ต้องนั่งนะครับขออนุญาตด้วยความรวดเร็วนะครับ1 นาทีตรงนี้ ข้างในเหลืออยู่ประมาณ15 คนครับ ท่านก็สามารถโปรยได้เลยเด้อหรือว่าโปรยหมดแล้วก็ไม่รู้หมานเนาะ สำหรับอาชีพดีการศึกษาทุกๆคนนะครับขอขอบคุณมากครับโอกาสหน้าถ้ามีโอกาสก็คงได้มาทำบุญร่วมกันอีกนะครับก็ขอขอบคุณ ทางคณะนะครับของทางของโรงเรียนบ้านกันเตียง เนาะ ครับ ลูกชายผมก็เยอะเหมือนกันทีมชายนะอยู่หน้าปั๊มปตท.เรื่องกินตรงข้ามกับปั๊มเลยครับ ครับแต่ถ้าสงสาร ก็น่าจะเสียงลงแล้วครับผมไปนะครับ คณะกรรมการต่อไปนี้นะครับคณะกรรมการอย่างนั้นนะครับ ก็ โรงเรียนที่ยังไม่เป็นผู้ใหญ่จำนงนะครับก็ไม่ได้ ขอบคุณมากครับ อะไรครับผู้ใหญ่จำนง ที่โปรยทานแล้วนะครับท่านที่รับทานได้ที่ ผลไม้นะครับ ก็มี มะนาว ถวายทางหลวงพ่อนะครับ คุณพี่ครับ หน้าตาคนมีบุญ
ลุกเลย อนุโมทนาบุญด้วยกันนะคะ